สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับบ้านๆเฮาครับตำมะคุงใส่กับบักกอกพี่น้องเบิ่งมะกอกหลอดหอยงมคือบ่ได้ <laughs> นี่ครับมะกอกมะกอกพี่น้องใส่บักกอก แกมครับทีเด็ดเลยมื้อนี้เป็นกุ้งเต้นครับหรือว่าโคโยตีฮุบมาใส่เลยแม่นกเฮา
อืม
ตำมะฮุงกุ้งเต้นครับมื้อนี้โอ้ยแซ่บๆใหม่ๆสดๆโอ้โอ้โอ้
โอ้พี่น้องพี่น้อง อืม บ่ได้ <laughs> ไปหมดแล้ว
<laughs> มันดีแต่ตาพี่น้องโอ้
อุ้ย
สดๆครับ
อุ้ย
เอาบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อตัวดีดออกกระยามัน
อุ้ย อุ้ย เก็บก่อนเด้อพี่น้องเก็บก่อนอุ๊ย
อืม <laughs> เบิ่งพี่น้องตัวขาวๆใสๆครับ
พี่น้อง
เอาเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเอาให้เพิ่นเต้นอีกนะเต้นพี่น้องเต้น
โอ้ย <laughs> โอ้โคโยตีแล้วครับเนาะเอา
อืมพอดำมันไปเบิดแล้วโคโยตีเฮานะ
แซ่บๆครับ เอาคนใส่กับบักหุ่งนำพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
กินเลยพอดำกินเลย
พอดีเงาๆสดเลยแล้วสดเลยแหล้ว
สิไปเบิดแล้วพอดำ อุ้ยอุ้ย
ขอวางกุ้งเยอะๆพี่น้อง
มองนี้เด้อมองนี้เด้อ
อืม
นี่คือเต้นคักแท้พี่น้อง
มา
ไผพากินกุ้งเต้นเนาะนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม
อืม
ตำบักหุ่งใส่บักกอกจวดๆเลยพี่น้อง
ครับ
อืม ไปเบิดแล้วพี่น้อง
อืม อืม
อืม
สด
อืม
ใหม่ <laughs>
อืม บ่แม่นกินเบิดเด้อพี่น้องเต้นไปเบิดแล้วอืม
เป็นไง
อืม
นัวครับ
แซ่บแฮง
นัวครับ
อืม
ตำบักหุ่งก็ยังทำนี่พี่น้อง อืม ตักเอากุ้ง เต็มบ่วงครับ
กุ้งเฮาคือไปเบิดแล้วพะดำ พี่น้องมันไตอยู่ทั้งรุมเหรอ อืมไปแล้ว อืมเอามาใส่อีกเดี๋ยว เติมไปเลยเก็บมาใส่อีก
อืม ได้มาบ่น้อย หลายเติบครับ
อืม อืมอืมอืม เต้นไปเป็นบ่ อืม มาอีกพี่น้อง อืมเต้นอีก อืม
<laughs> เต้นอีกไม่นกว่า อืมจวดๆครับ
อืม แซ่บแห้งหอมมะกอกกับพ่อปานนั้นพี่น้อง
อืม ก้อยก็ก้อยแหละเพิ่นว่า ลองมายุบตำบักหุ่งเบิ่งว่าหั่นอื้อขอค่ะ
แซ่บเลยพ่อดำ
แซ่บแล้วมันดีใจตาเนาะ อ๋อเบิ่งเอากุ้งใส่
อย่าดีดแห้งเด้ออย่าดีดแห้งเด้อ
หาตัวสดๆครับมึงอืม
อืม
ใสๆกุ้งน้องสา
อืม โดดเก่งตำมาครึ่ง อืมกินง่าย
อืม
อืม
อืม บดีโซ่พี่น้องเลยอืม
อืม พอดีหัวผืนตารางเทียงพี่น้อง
ได้ไปน้ำก็มีเนาะ แต่ยาดอกมันนกเลย
เดี๋ยวสิเมื่อยจะเก็บเอา อืมสุดยอด อืม เป็นไปอีกแล้วอืม อืม อืม ลงมา
มันเป็นไงมันหอมกุ้งบ่หรือหอมมะกอกแม่นวะ
หอมไปเบิดเลยพี่น้อง
เนาะ อืม
อืม
พุ่นน่ะ มือพี่น้องไตไตโยดๆเลยครับ
อืม อืม มาอีก อืม อืม
เอาใส่ได้หลายบ่ได้มันสิไปเบิดอืม
อืม ไปอีกแล้วพี่น้อง อืมเป็นเก่ง
อืมจวดๆยามมื้อเช้าเลยครับ คำบ่ยามมื้อเช้าก็ยันบ่สด เดี๋ยวมื้อใหม่แม่นกตำบักหุ่งแล้วก็ยกเลย ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ
อืม แซ่บ มันแซ่บพี่น้อง อืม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 
ตัวใหญ่ๆใสๆ
เต้นเลย ให้โอกาสเต้นพี่น้อง
อันตัวใหญ่ๆแบบหนึ่งอะล็อบสเตอร์เนาะล็อบสเตอร์แม่น้ำโขง
อืม
อันนี้อันนี้บ่แม่นล็อบสเตอร์ครับกุ้งเต้น อืมตำบักหุ่ง อืม
เลยพี่น้องเลยเลย อืมอืมอืม อืมอืมอีกแล้วพี่น้อง อืมคือแซ่บเลยพ่อดำ
ครับมันสดหนุ่ม
สุดยอด อืมผักกาดกับหวานๆพี่น้อง อืมโอ้โอ้โอ้
ของแซ่บอยู่กับผู้มักเพิ่นว่า
เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพื้นเถียงเขานะ
มาสิเมื่อบ่ <laughs> คำเบิดอันนี้มันก็สิบ่สดเนาะพี่น้องเนาะ อืมเอามา
อืม
สดสด
อืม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  อืมอืมถือแก้ม อืม อืม
อืม
ตำบักหุ่งกุ้งเต้นพี่น้องอืม
พี่น้องบางคนมันก็เฮ็ดตำบักหุ่งปูไตแม่นบ่
เบิดบ่พอดำ
หัง
เต้นไปเบิดแล้วบ่
ยัง บ่แม่นการทารุณเนาะนี่เนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
คืออาหารพี่น้อง
อืม
อืม อืมอืม
อยากให้พี่น้องเห็นความสดนาน
อืม อืม อืม
แต่ว่า
คือหลายแห่งลมเนาะ
คำเวลาเฮาก้อยนี่ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง
อืมเต้นก่อนสิเมื่อพี่น้อง
เห็นบ่
อืมอืมอืม
อืม
พอดำเอาน้ำมาอยู่
อืม <laughs>
อืม สุดยอด
บ่คาวครับมันสิออกหวานๆ
หวานๆพี่น้องหอมมะกอกนำ
อืม
อืม หอมโหระพานำ
หากินยากอยู่ครับสดๆแบบนี้ อันนี้เราบ่ต้องไปกินข้าวน้อง เป็นไดแม่น้องเผ็ดบ่
อืมอืม เสียวน้ำ เพิ่นเต้นพี่น้อง อืม ไปไปนำเนาะ อืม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 อย่าไป <laughs>
นี่บ่แม่นกตัวที่
มาเป็นก้อยกุ้งแล้วพี่น้อง
ตักกระดีดพี่น้องเอ้ย
มาเป็นก้อยกุ้ง
อืม แซ่บๆจวดๆครับมื้อนี้ กับหมกหุ่งกุ้งเต้นื
อ ม
ทอดหมกหุ่งกับแบบหลวงพระบาง เพิ่นก็ดีแต่บักพริกเข้าตาหมูเท่ากุ้งก็ดี
เพิ่นนี่พี่น้องหอมมะกอกเด้อ
เอา แซ่บๆครับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮา บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้องเนาะ
รอบเช้าพี่น้อง
มื้อนี้นั่งใส่อยู่เทิงเที่ยงครับมื้อนี้ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกับข้าวใหม่ๆตำบักหุ่งเผ็ดๆใบมะกอกสองหน่วยครับยามนี้กำลังเริ่มสุกกำลังกำลังร่นแม่นกเอ้ย
เพชรแล้ว พอดำเพชรแล้ว
เอา เผ็ดแล้วครับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาไว้ก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาใต้คอมเมนต์นำครับ คอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจกันครับ บ่ว่าผู้ที่เฮ็ดช่องใหม่หรือช่องเก่าครับ
เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยค่ะพี่น้องสู้ต่อไปค่ะ
แม่นสุขูสุคนครับ สู้ๆต่อไปบ่ว่าสิเฮ็ดคลิปเรียวคลิปสั้นเนาะแม่นกเนาะมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ